ค่ะวันนี้ตั๊กก็จะมาใส่วิกครึ่งหัวนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาไปทำผม ใครที่เป็นแม่ลูกลูกอ่อนเหมือนตั๊กนะคะ ดูสิคะ กว่าจะทำอะไรแต่ละทีก็ดูเป็น ยุ่งยากวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวตั๊กคิดว่าเราไม่ควรที่จะเอามาเป็นปัญหานะคะ อ่า โอเค เห็นไหมคะ วันนี้ก็จะมี ฮาฟวิกครึ่งหัว สีน้ำตาลทองนะคะ สีน้ำตาลทองตั๊กจะใส่ ตัวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมัมมัมอะไรตอนนี้คะมัมมัมอะไรตอนนี้ อะให้แม่สวยก่อนไม่ได้เลยไงลูกเนี่ยแหละค่ะดูดูเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเจ้าตัวเล็กของแม่นี่เดี๋ยวก็มัมมัม เมื่อไหร่จะเลิกกินนมแม่เนี่ยฟันขึ้นเต็มปากแล้วเออให้แม่สวยเถอะให้แม่สวยเห็นไหมคะ เอออืมอ่า โอเคตั๊กก็จะพาใส่วิกครึ่งหัวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นทรงสาวโสดนะคะสาวโสด อ่า สาวแก่แม่ไม้ทำได้นะคะใครที่ออกงานบ่อยๆแล้วก็ไม่มีเวลาไปนั่งทำผมที่ร้านนะคะเหมือนตั๊กเลยแต่ว่าเราก็อยากจะสวยนะคะโอเคเรามา ใส่วิกกันเลยใครที่มีผมยาวหรือว่าผมสั้นให้รวบ ไปด้านหลังนะคะแล้วก็ปลายผมตรงนี้เราก็เก็บหากิ๊บมาหนีบเก็บแต่ว่าตั๊กก็ไม่มีกิ๊บเลยตั๊กก็จะม้วนๆเข้าเส้นผมแบบนี้ ทำตอนผมเราแห้งนะคะ ตัวนี้จะเบามากนะคะวิกค่ะวิกตัวนี้ของตั๊กจะเบามากใครที่อาจจะคันหัวนะคะก็จะมีร่องให้เกากึ้ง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 เนี่ยค่ะโอเค อ่าเราใส่กันเถอะนะคะ จะมีอ่ากิ๊บปักกลางกลางหัวเรานะคะ อยู่ตรงกลางส่วนด้านข้างก็จะมีกิ๊บป๊อกแป๊กอ่าเราเปิดไว้แล้ว เปิดไว้แล้วนะคะอ่านั่งดีๆลูกนั่งดีๆแม่จะใส่วิกครึ่งหัว แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะมีที่เสียบผมอ่าเข้าไปเสียบตรงนี้นะคะ โอเคใส่ผมสวยได้แล้วโอ้ย ดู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  กว่าจะไปนั่งรอทำผมเนี่ยทำไม่ได้หรอกอืมเพราะเพราะว่าไม่มีใครดูให้นะคะไม่มีใครดูให้อ่ะแล้วเสียบผมได้เลยกับตรง อ่าปักตรงกลางกระหม่อมนะคะกลางหัวของเราไม่ต้องทำ ไม่ต้องปักแรงนะคะปักเบาๆโอเคปักเบาๆปักเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้นิ้วโป้งของเรา อ่ะลากออกมา ลากตัวนี้ อ่า เห็นไหมคะกิ๊บป๊อกแป๊ก อ่าปักเข้าไปตรงเส้นผมเราแล้วก็ปิดป๊อกแป๊กเลยค่ะ ปักอ่าโอเค อ่าด้านข้างได้แล้วนะคะแล้วก็มาเก็บผมด้านข้างหลัง <laughs> เก็บผมด้านหลังเข้ากับวิกเลย โอเค เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เราจะสวยไม่ถึงห้านาที ใครที่ทำชำนาญแล้วนะคะ ก็สองนาทีได้นะคะ อ่า โอเค เห็นไหมคะ อืม โอเค อ่ะ ใครที่อยากจะเก็บผมแบบไหนก็ทำได้นะคะ ส่วนตาก็จะเก็บผม อ่า แบบเสยขึ้นแบบนี้ โอเค อ่ะ ลูกจะมามัมแล้วนะคะ อ่ะ ขอตัวแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยแล้วค่ะ อยู่บ้านสวยแล้ว อ่ะ เหลือเก็บผม เหลือเก็บผมทีนี้ โอเค เหลือเก็บผมด้านหน้า เออ บาย ไหนหวีแม่อยู่ไหนลูก อ่ะ เก็บผมด้านหน้านะคะ ตั๊กจะเก็บผมแบบนี้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวมันจะตกลูก นั่งดีๆ นั่งดีๆ เห็นไหมคะ ใครที่ไม่มีเวลาก็ อ่า ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลย เราสามารถเปลี่ยนได้หลายทรงด้วยราคาที่ไม่แพง แล้วก็ได้สีตรงตามที่เราชอบด้วยนะคะ นี่นะคะ เก็บผมละ โอเค อ่า สวยแล้วดูดูดูแม่สวยไหม สวยไหมลูก สวยไหม อืม สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกินนมกันดีกว่า